อ่า อาตมาไปดู ไปเจอข่าว ไปเห็นข่าว เก่าๆก็ดูไปตามนี้แหละตาม ตามโทรศัพท์มือถือตามโซเชียล ก็เหลือไปเจอคอมเมนต์น่ะ คนไม่เข้าใจ มันมีข่าวเกี่ยวกับ พระรูปหนึ่งซึ่งอยู่ภาคอีสาน เขาก็เรียกท่านว่าครูบา แล้วก็จะมีคอมเมนต์ ของโยมท่านหนึ่งก็ไม่รู้นะอาตมาไม่ได้สนใจว่าใคร เขาคนนั้นคือใครหรืออะไรยังไงก็คือมันเห็นเฉยๆแค่ไปเห็น ว่าเออ ทำไมภาคอีสานต้องเรียกพระว่าครูบา <laughs> นะ <coughs> ทำไมถึงเรียกว่าครูบา โยมเขาก็ไม่เข้าใจ อาตมาก็เลยจะมา เปรียบเทียบให้ฟัง ว่าเหนือกับอีสาน ซึ่งก็มี วัฒนธรรมประเพณีที่คล้ายๆกันนะ โดยเฉพาะอีสานตอนบนที่เรียกอีสานเหนืออีสานตอนล่าง คืออีสานใต้ก็จะ ไปทางกัมพูชา อีสานตอนบนก็จะทางนู้นแหละก็มาจากรากฐานเดียวกันแหละทุกอย่าง <coughs> นะประเพณีวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกันการเรียกครูบาเนี่ยแตกต่างกันไหม ภาคอีสานกับภาคเหนืออาตมาก็ขอตอบเลยว่าแตกต่างกัน แตกต่างกันมาก <laughs> นะไม่เหมือนกันเลยคนละความหมายกันเลย ตอนนี้จะมาเปรียบเทียบ การ เรียก นิยมเป็นที่นิยมเรียกนะ ว่าพระ ตามพรรษาเท่านี้บวชมาเท่านี้ อะไรประมาณนี้เรียกว่าอะไร จะเปรียบเทียบ ระหว่าง ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง เดี๋ยวเอาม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 าประเด็นนี้ก่อนประเด็น ประเด็นของของตัวนี้ก่อนแล้วกัน คำว่าครูบาอืมภาคอีสานก็เรียกครูบาเหมือนกัน แต่ภาคอีสานเนี่ยคำว่าครูบาจะนิยมเรียกพระใหม่ พระที่เพิ่งบวชวันเนี้ยบวชวันเนี้ยหรือบวชแค่พรรษาสองพรรษาอะไรเงี้ย จะเรียกครูบา ซึ่งเป็นพระเด็กน้อย ซึ่งจะแตกต่างจากทางภาคเหนือ พระภาคเหนือเนี่ย คำว่าครูบาเนี่ยต้องเป็นพระระดับผู้ใหญ่นะเป็นพระที่มีคุณูปการที่ทำประโยชน์อะไรให้เกี่ยวให้ ให้พระพุทธศาสนาหรือประเทศชาติ เช่นครูบาศรีวิชัยครูบาบุญชุ่มพระท่านผู้ใหญ่ ซึ่งพรรษาสูงๆท่านผู้ใหญ่ละพระผู้ใหญ่นะพูดง่ายๆนะ จะเรียกจะเรียกว่าครูครูบา แต่ภาคอีสาน บวชเมื่อวานเนี่ยหรือบวชวันเนี้ย เรียกครูบาแล้วเรียกครูบานะเรียกครูบาเนี่ยเขาจะเรียกพระใหม่ อ่า เนี่ยเนี่ยจะแตกต่างกันตรงนี้ นะ นี่แหละมันแตกต่างกันอย่าง สิ้นเชิงเลยทำไมว่าภาคอีสานถึงเรียกครูบา เขานิยมเรียก พระลูกพระหลานพระเด็กน้อย พระบวชสองพรรษาพรรษาสองสามพรรษาเนี่ยเรียกครูบา แต่บางทีก็เขาเรียกติดปากกันไปจนสิบพรรษายี่สิบพรรษาก็เรียกครูบาก็มี แล้วก็จะมาเปรียบเทียบทีนี้ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ ไล่ลำดับจากการเรียกพระใหม่นะ ถ้าภาคอีสาน พระใหม่เรียก ครูบาใช่ไหมครูบา ภาคกลาง จะเรียกว่าหลวงพี่ นะพระใหม่เนี่ย ภาคกลางเนี่ยเรียกหลวงพี่ ภาคอีสานเรียกครูบา แต่ถ้าภาคเหนือเรียกตุ๊เจ้า เรียกตุ๊เนี่ยเรียกตุ๊เฉยๆก็ได้เรียกตุ๊เจ้าก็ได้ อ่า อ่าขึ้นมาหน่อยหยับขยับขึ้นมาแล้วนะ จากครูบาใช่ไหม ภาคอีสาน บวชนานขึ้น นานขึ้นไปหน่อย สี่ห้าพรรษาแล้ว สมัยเนี้ยมันไม่มีใครบวชเกินพรรษาภาคอีสานก็หายากแล้วเออขึ้นได้ประมาณสองสามพรรษานี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะถ้าว่าทุกวันเนี้ยสมัยเนี้ยอืม สองสามพรรษาสี่ห้าพรรษาขึ้นไปเขาก็ เรียกญาคูนะ ภาคอีสานญาคูเขาจะเรียกญาคู บางทีคำว่าญาคูเนี่ย เขาจะมักได้บางทีเขาก็จะมีการ ประเพณี อ่าซึ่งมันมันไม่ได้เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้านะอาตมาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะ อินกับ ประเพณีหรือการที่ทำทำตามกันมา อ่ากับ กับกับวัฒนธรรม <laughs> ซึ่ง เขาจะมีประเพณีอยู่อย่างหนึ่งภาคอีสานซึ่งถ้าว่าพระที่บวชมาได้ หลายพรรษาแล้ว บางทีก็ไม่ต้องหลายพรรษาหรอกสองสามพรรษาสี่พรรษาแล้วแต่จะทำกัน ก็จะมีบุญกองหดบุญกองหดให้พระเนี่ยเนี่ยจัดเป็นเหมือนตั้งเป็นกองบุญขึ้นมา ซึ่งเหมือนถ้าเป็นภาคกลางหรือว่าพูดให้มันเข้าใจง่ายก็คือคล้ายๆกับพิธี เถราภิเษก ซึ่งจะ ภิเษก พระเถระ แต่พระเถระนี่ต้องสิบพรรษานะ พระเถระ เถราภิเษกแต่อีสานเนี่ยไม่ต้องสิบพรรษาหรอกสองสามพรรษาสี่ห้าพรรษาแล้วแต่ กองหดปุ๊บ เขาก็เรียกญาคู แต่ บางทีก็ไม่ต้องจำเป็นต้องกองหดก็ได้ แค่เออบวชมานานแล้วเขาก็เรียก ญาคู นะบางบ้านก็เรียกอัญญานะ ซึ่ง จะถ้าว่าเป็นภาคกลาง นะ ภาคกลางใช่ไหม เอออัญญาคูเนี่ยอัญญาคูกับอัญญาซะก่อนเดี๋ยวภาคอีสานญาคูอัญญา ก็จะรวมไปถึงเจ้าอาวาสด้วย ซึ่งก็จะถ้าว่าภาคกลาง เลื่อนจากหลวงพี่ขึ้นมาแล้วนะส่วนหลวงน้าหลวงลุงหลวงอะไรนะก็แล้วแต่จะเรียกตาม อายุ แต่ถ้าว่า เลยจากหลวงพี่ขึ้นมาเป็นระดับถ้าจะเรียกญาคูของภาคอีสานถ้าภาคกลางก็เรียกพระอาจารย์เรียกพระอาจารย์ ถ้าเป็น เจ้าอาวาส ขึ้นมาก็เรียกหลวงพ่อนี่คือภาคกลาง อืม ถ้าภาคเหนือก็ถ้าว่าเป็นระดับ อ่าตุ๊เจ้าเลยตุ๊เจ้าขึ้นมาก็อาจจะเป็นตุ๊เจ้าหลวงอะไรก็แล้วแต่อาตมาก็ไม่ค่อยถนัดเหมือนกันนะอาตมาถนัดภาคกลางอีสาน ตุ๊เจ้าหลวงเจ้าอาวาสแล้วก็ครูบาอะไรขึ้นไปนะซึ่งจะแตกต่างใช่ไหมภาคเหนือกับอีสาน อีสานเนี่ยบวชวันนี้เป็นครูบาแล้วแต่ภาคเหนือ ต้อง ทำประโยชน์ให้พระพุทธศาสนาจริงๆต้องมีคุณูปการคุณมี มีมีมี มีประโยชน์อ่ะ ต่อบ้านเมืองชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ <coughs> ซึ่งจะเป็นครูบาได้ อืมที่ได้กล่าวมาแล้วครูบาศรีวิชัยต้นบุญแห่งล้านนา นั่นแหละ นี่คือการ การ เรียกอืม ที่ที่เป็นที่นิยมเรียกนะแต่ตามจริงมันก็ ถ้าจะเอาธรรมะจริงๆก็มันก็เป็นแค่สิ่งสมมุติแหละถ้าอาตมานะ เหมือนกับพิธีกองหดหรือเถราภิเษกของภาคอีสานที่อาตมาไม่ ไม่ไม่ค่อยอินกับทางนี้ก็เพราะว่าอาตมา ยึด อาตมายึด ยึด พระธรรมวินัยยึดแค่คำสอนของพระพุทธเจ้ายึด อาตมาจะไปอิงอยู่ใน อ่าพุทธประวัติว่าเคยมีไหมอะไรเงี้ย ไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยเถราภิเษกให้ ให้พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็ไม่มีนะ นี่แหละ ก็เอามาอ้างอิงได้จาก สมัยพุทธกาล สมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้า เคยทำอะไรหรือไม่เคยทำอะไรหรือท่านสอนให้ทำอะไรหรือสอนไม่ให้ทำอะไร ก็สามารถอ้างอิงได้ แต่ก็ต้องใช้ปัญญา เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มก็สอนไม่เหมือนกันนะ แต่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่มีใครเกิดในสมัยพุทธกาลก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณา นะในการเรียน ปริยัติปฏิบัติปฏิเวกก็เอาแค่นี้แหละนะ สรุปเลยก็นะนะ อีสานก็เรียกครูบา เหนือก็เรียกครูบาแต่คำว่าครูบาอีสานกับเหนือจะแตกต่างกันคนละโยชน์เลยแตกต่างกันคนละอย่างกันเลยนะ อืม อืม อาตมาก็เลยชอบพูดยังไง เออ ญาติโยมนะเวลาอาตมาไม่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 รู้จักอาตมานะสมมติไม่รู้จักอาตมาเหมือนอาตมาไปบิณฑบาตโยมเพิ่งมาเห็นครั้งแรก อาจจะ พระเห็นพระหนุ่มน้อยอาตมาก็ยังหนุ่มน้อยอยู่ อืม เรียกครูบาครูบาเรียกภาษาอีสานนะอืมอาตมาดูเลยมาเรียกครูบานะเรียกครูบาอะไรพระไม่ได้บวชวันสองวันไม่บวชพรรษาสองพรรษามาเรียกครูบานะ อืม ถ้าว่าอีสานเนี่ยอืมอาตมาก็พูดแย่ไปงั้นแหละพูดแย่พูดเล่นไปงั้นแหละ เลยสอนไปคำว่าครูบาเนี่ยมาเรียกกันเล่นๆนะภาคเหนือเขามาเรียกครูบาครูเบอร์เนี่ย อืม ก็บอกบางทีก็ดูกาลเทศะดู ข้ออรรถข้อธรรมของพระรูปนั้นๆด้วย จะเรียกท่านระดับไหน อืมดูท่านเหมือนหลวงตาก็จะไปเรียกหลวงพี่ก็ เออเหมือนเจ้าอาวาสก็ไปเรียกท่านหลวงพี่เรียกเออดูภูมิภูมิท่านเซฟที่สุดคือพระอาจารย์จบเลยอืม หรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่เหอะถ้าเพราะธรรมะมันไอ้พวกนี้มันเป็นของ สมมุติอยู่แล้วอืม มันไม่เกี่ยวกับแก่นธรรมอยู่แล้วพวกนี้มันของ สมมุติเป็นพระเป็นโยมเป็นอะไรเป็นเสื้อเป็นผ้าเป็นผ่อนเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ย ของสมมุติของเน่าของเหม็นของอะไรอยู่แล้วแต่มาเอา พิจารณากับธรรมะดีกว่า แต่จะเอามาพูดให้ฟังแค่นี้แหละนะขอเจริญพรมืดแล้ว